มะเขือเทศช่วยให้ผอมได้ คนญี่ปุ่นนิยมกิน เพื่อนๆที่อยากมีรูปร่างดีฟังทางนี้นะคะ มีงานวิจัยของประเทศญี่ปุ่นระบุว่า คนญี่ปุ่นนิยมกินมะเขือเทศ เพื่อรักษารูปร่างเพื่อไม่ให้อ้วน ทีนี้เรามาดูว่าไอ้เจ้าตัวมะเขือเทศเนี่ยเขามีประโยชน์อย่างไร 1. ให้พลังงานต่ำมะเขือเทศ 1 ผลให้พลังงานเพียง 30 กิโลแคลอรี่ และการเคี้ยวมะเขือเทศแบบช้าๆ เคี้ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกอิ่มไวนะคะ ไม่หิวนะคะ แล้วส่งผลให้ลดการรับพลังงานจากแป้ง 2. ช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์มีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกียวโต ศึกษามาว่า ถ้าทานน้ำมะเขือเทศเป็นประจำ สามารถช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ได้อีกด้วย 3. โพแทสเซียมเยอะ มีงานวิจัยศึกษาของมหาวิทยาลัยเกียวโตพบว่า การดื่มน้ำมะเขือเทศเป็นประจำเนี่ยจะทำให้ร่างกายได้รับโพแทสเซียมเพียงพอ เพราะฉะนั้นพยายามหาดื่มหรือว่ามะเขือเทศสดๆแบบธรรมชาติแล้วก็ทานนะคะเป็นหนึ่งใน channel ที่ทำให้ร่างกายเราได้รับโพแทสเซียมเยอะนั่นเอง 4. วิตามินซีเยอะ มะเขือเทศเป็นแหล่งของผักที่มีวิตามินซีเยอะ วิตามินซีทำหน้าที่ในการผลิตคอลลาเจน เพราะฉะนั้นคอลลาเจนยิ่งดี หรือว่าเราในร่างกายเรามีคอลลาเจนดี สิ่งที่จะตามมาผิวพรรณดี ผิวมีออร่า ไร้สิว ไร้ฝ้า เป็นต้น